สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นนี่กันดีกว่า วี อาร์ Google วี อาร์ Cardboard นะครับ วี อาร์ ก็คือ Virtual Reality ก็คือการจำลองทำให้เราเห็นภาพเป็นสามมิตินะครับผม อ่า มาว่าเรื่องทฤษฎีก่อนดีกว่า เขาบอกว่าการทำให้ภาพเป็นสามมิติให้เราเหมือนหลอกตาเรานะ ที่เรารู้จักกันก็จะมีอันนี้ ไหนนะ นี่นี่นี่ น้ำเงินแดงนะครับผม ที่เขาแถมแว่นไปดูในโรงหนัง
อันนี้ก็จะเป็นเป็นภาพซ้อนกันสองสีแบบ แบบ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  มันมีตัวอย่างอยู่ นี่น่าจะเป็นอันนี้ นี่นี่นะครับผม เอ่อสีหนึ่งก็จะเป็นของเลนส์อันหนึ่งเลนส์ที่เป็นสีนั้นนะฮะ แล้วก็ภาพมันก็จะต่างกันอยู่ ซ้ายกับขวามันก็จะคล้ายๆไม่เท่ากันอยู่นะฮะ ก็ทำให้เราจำลองเห็นเป็นภาพสามมิติ เนี่ยครับ ส่วนถ้าเป็น stereoscopic ที่เป็นตัวแว่น วี อาร์ ครับ ที่มันจะแยกซ้ายแยกขวาก็คือตัวนี้เห็นไหม ตัวขอบภาพของอันเนี้ยจะไม่เท่ากับอันนี้ ก็เหมือนมีกล้องไปถ่ายที่สองตำแหน่งซ้ายกับขวา เป็นการคล้ายๆจำลองจำลองการมองเห็นนี่แหละ แล้วเวลาจะดูภาพประเภทเนี้ย เราก็ใช้ไอ้ตัว วี อาร์ นะครับ ที่ว่ามันจะเอามือถือแบ่งมือถือใส่ไปในนี้ แล้วก็แบ่งกลางเลนข้างหนึ่งก็จะไปต่อกับจอครึ่งซ้าย อีกข้างหนึ่งก็ต่อกับจอครึ่งขวาอะไรอย่างนี้ ในตัวของโปรเจกต์ของ Google Cardboard ก็คือเขาจะเป็นกระดาษกระดาษแข็งกระดาษลัง แล้วก็จะมีเลนส์ให้เรามาประกอบเนี่ยนะครับเป็นชุดของเขา แล้วเขาก็จะมีนี่ผมรอให้เครื่องตัดหญ้ามันเงียบแล้วผมค่อยอัดมันดังอีกแล้ว <laughs> โอเค แล้วเขาก็จะมีตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์แม่เหล็กของตัวโทรศัพท์เนี่ยเป็นตัวทำงานเป็นตัวสั่งงานมันเนี่ยฮะจะมีเลนส์สองอันใส่ในนี้ เลนส์นี้ก็ทำหน้าที่ปรับให้เรามองเห็นจอชัดนะครับ เพราะว่าเราเอาจอมาใกล้กับตามากเราก็ต้องใช้เลนส์ในการขยายภาพมัน จะพูดยังไงล่ะ <laughs> เอาเอาฐานที่เข้าใจนะ โอเค ในส่วนของกล้องประเภทนี้มันทำงานอะไรได้ก็คืออ่าถ้าเป็นเอาแยกเป็นสองส่วนใหญ่ๆเอามาดูเล่นเฉยๆนะครับผม ก็จะมีอันนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้เราสามารถหาได้โดยพิมพ์ว่า วี อาร์ เอส บี เอส Movie หรือว่าวิดีโอนะครับผม ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนก่อที่แจ้งมา มันก็จะแบ่งเป็นภาพซ้ายกับขวาเห็นไหมฮะ มันก็จะตัดตรงกลาง อันนี้ก็คือที่บอกไว้ว่า ตัวกล่องมันจะแยกตรงกลางเอาไว้ อันนี้เราก็ได้แต่ดูนะ แต่ภาพมันจะเป็นคล้ายๆสามมิตินะครับผม เราไม่สามารถมีปฏิกิริยาอะไรกับมันได้ อันนี้เหมาะกับการมานอนดูหนังนะครับ หนังสามมิติ บาง บางคลิปที่มีให้โหลดก็เป็นแบบนี้แล้ว ใน YouTube ก็มีแบบนี้เยอะ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ อันนี้จะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ในกล้องนะครับ อันนี้ก็เป็นใน YouTube มีอันนี้อยู่แล้ว เป็นวิดีโอที่ทำให้เราดูได้สาม สามร้อยหกสิบองศา นี่นะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม แต่ว่าถ้าเราเอามาใช้กับมือถือ ตัวที่มันมีไจโรสโคปนะ รุ่นที่มันราคาสูงๆหน่อย เวลาเราเปิดในมือถือมันจะมีตรงนี้ครับ เป็นสัญลักษณ์ เป็นรูปคล้ายๆตัว ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ <laughs> คล้ายๆแว่นอย่างนี้ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ เวลาเราหันเงี้ยครับ หันซ้ายหันขวา ไอ้มุมพวกนี้มันจะหันตามเลย เพราะว่าตอนนี้มัน มันมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่ใช้ไจโรสโคป อันนี้ความเร็วมันจะสูงกว่าครับ เวลาเราหันซ้ายหันขวา แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะน่าจะใช้เป็น accelerator นะฮะ เซ็นเซอร์วัดความเร่งกับใช้ compass ใช้เข็มทิศ เอาสองเซ็นเซอร์มาประมวลผล เขาเรียกอะไร oriental sensor อะไรสักอย่างนะฮะ orientation มั้ง อ่า มือถือผมก็เป็นอย่างนี้แหละ มันกาก พอดีได้ไปลองกับมือถือเพื่อนก่อ มันแจ๋วมากเลยนะฮะ แอปใน Play Store ตัวที่เป็น Cardboard อ่ะ ก็จะทำงานกับตัวไจโรนะ ถ้าเป็นเซ็นเซอร์ธรรมดาถูกๆ มันไม่ยอมรับ แต่บาง บางแอปก็ใช้งานได้ครับ แต่ว่ามันช้า มันไม่ค่อยแม่นยำ โอเค ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้นั้นใน Lazada ราคาไอ้แว่นตัวนี้มันจับต้องได้แล้วนะครับ ผมก็เลยพูดขึ้นมา แล้วก็ส่วนใครที่โทษนะแสงสะท้อน ส่วนใครที่จะทำนี่มันมีชุดคิดด้วยเห็นไหม ใครที่จะทำเล่นเองที่บ้านนี่นะครับ เลนส์ สี่พีซ เห็นไหมครับ สองร้อยกว่าบาทนะ ตกชิ้นละห้าสิบหกสิบบาทนะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่าผมสนใจตัวนี้ ทีนี้ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีตังค์ที่บ้านผมก็ไม่ได้ใช้ <laughs> เร็วจริงๆ ก็แต่ของเล่นเสือกซื้อนะ ก็เลยซื้อแต่แว่นอย่างเดียว มันมีเป็นชุดครับ ชุดที่มาทั้งกล่องและก็จอยสติ๊ก นี่นี่อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าอย่างเงี้ยคุ้มหน่อย แต่ว่ามันมีถูกกว่านี้นะ อันนี้มันแพงไป ก็คือถ้าเราเอาตัวโทรศัพท์เนี่ยไปใส่ไว้ในตัวแว่นแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้จะกดยังไงถูกไหม มันก็ไม่เหมือนกับตัวของ cardboard ที่มันจะมีแม่เหล็กเซ็นเซอร์แม่เหล็กอยู่ แต่ว่ามันก็แค่ได้แค่นั้นแหละครับ มันก็ได้ฟังก์ชันเดียวคือเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ไม่เหมือนตัวจอย ถ้าเรา ใช้เป็นตัวจอยอ่า wireless นะบลูทูธอะเราก็เล่นเกมได้ถูกไหมอ่าโอเค ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ครับแต่แดน ให้เพื่อนก่อสั่งไปให้ ชุบ วันประมาณวันพุธ ของมาวันเสาร์ ตอนเย็นๆใช่ป่าวว่าวันนี้วันอาทิตย์เออมาเมื่อวานนี้ VR box นี่ everything is possible if you change another eye ลูก ก็คือทุกอย่างเป็นไม่ได้นะครับ ถ้าคุณทำตาเขๆไว้ เปิดกล่องขึ้นมาครับเชง แฟบ ในกล่องมี มีถุงครับ ถุงโง่ๆใบหนึ่ง อ่าโอ้ยพังละเอาผ้าลองเนี่ย นี่นะครับ VR box เหมือนนะครับ เหมือนในหน้าเว็บ แล้วในกล่องก็จะมีอีกสองชิ้นครับผม มีสามอย่าง มีคู่มือ เป็นภาษาแน่นอนครับ ภาษาจีน มีผ้านะครับ ผ้า อะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้เช็ดเลนส์ แล้วก็มีนี่ครับ กาวสองหน้า ที่จริงมันเป็นกาวหน้าเดียวละ เราติดโฟมเขามีให้สามชิ้นนะครับ ผมติดไปแล้วสองชิ้น โอเค ตัว นี้ผมโหโคตรพอใจอ่ะ ในราคานี้ อ่า เห็นไหมครับ เขาเรียกอะไรนะ พี ยู โฟมเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน มันนิ่มมากเลยนะครับ สัมผัสมันแจ๋วมาก แล้วก็อันนี้ครับ เป็นที่ครอบหัว นึกถึง Splinter Cell เลยไหมล่ะ <laughs> ข้างหน้าเปิดได้ด้วยนะครับ เปิดเป็นให้ กล้อง กล้องของมือถือ มันจะมีบาง บางแอปนะที่ใช้ร่วมกับกล้องด้วย แล้วอันนี้ก็แกะได้นะครับ งัดขอบๆนี้ขึ้นมา พังครับ พัง พังคามือนี่แหละ โอเค ที่จริงควรจะแกะนี้ออกก่อน นะครับผม พอแกะออกมาก็จะเห็นเลนส์นะครับ บางทีมันไม่สะอาดเราก็ต้องแกะออกมานะครับ เพื่อจะเช็ดเลนส์ โอเค ใส่กลับเข้าไปนะครับ เอ่อ เวลาเราจะใส่มือถือ ผมต้องการมือที่สามมากเลย <laughs> เป็นช่องนี้นะครับผม ตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะอันนี้ครอบหัวลงไปอย่างนี้ ช่องเข้ามือถือก็อยู่ตรงขวามือนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เอาไว้จับมือถือนะ ตามสเปคแล้วมันสำหรับมือถือ เดี๋ยวผมดูก่อนอันนี้มีป่ะ มันจะบอกขนาดเอาไว้ นี่ สี่จุดเจ็ด ถึง หก นิ้วนะครับผม อ่า จะเป็นกล่องตัวนี้ พอดีมือถือตัวที่ถ่ายนี่แหละเป็นตัวที่ผมเล่นตัว ห้า นิ้ว ผมเอามือถืออันนี้มาลองก่อนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อก เราก็เลื่อนขึ้น แล้วก็กด ทีนี้มันจะมีปัญหาครับ มือถือบางรุ่นเนี่ย ปุ่มเร่งเสียงใช่ไหม เร่งเสียงลดเสียง แล้วตัวเนี้ย เปิดปิด standby หน้าจอเนี่ย มันมาอยู่เกือบถึงตรงกลางของผมก็เป็นนะ มันจะมาโดนไอ้นี่เลย แล้วที่จริงแล้วอะเขาแก้ไขโดยการอันนี้เว้ย ให้ให้เอาไอ้ตัวแผ่นโฟมเนี่ย แผ่นกาวเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาลองลองดักปุ่มเอาไว้ ก็คือให้ติดตรงที่ไม่ใช่ปุ่มใช่ไหม แล้วข้างบนนั้นก็เป็นตรงที่ไม่มีปุ่ม แต่ว่ามือถืออะ บางโปรแกรมอะมันทำไม่ได้เว้ย มันไม่ยอม มันไม่ยอมพลิกจอให้ มันก็ต้องจำใจต้องใส่เป็นแนวนี้ เวลา เวลากดเข้าไปทีนึงปั๊บ ไอเนี่ยไปโดนปุ่มปิดจอ โคตรน่ารำคาญเลย ช่างมัน มันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับ อันนี้มีน็อตเห็นไหมฮะ ตรงนี้ขอติหน่อยหนึ่งทำไม่ดีนะครับ น็อตนี่ทำมุมฝังลงไปไม่มิด ผมเลยต้องเอาเทปกาวมาแปะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องติ แล้วก็ ใส่มือถือลงไปอย่างนี้ อันนี้ครับ เขาทำเป็นช่องไว้สำหรับพวกหูฟัง พวกสายชาร์จนะ เวลาเราใส่แล้วก็หันไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่ เวลา เวลาคุณใส่นะครับ นี่สมมติมือถือมันอยู่อย่างนี้ จำไว้เลย ไอเนี่ย มันชิดมาก ไอตรงเนี้ยมันชิดกันมาก พยายามงัดไอเนี่ยครับ ไปด้านนี้ แล้วก็ค่อยใส่ ไม่งั้นมันอาจจะขูด ไอขอบตรงเนี้ยขูดจอมือถือได้นะครับผม ถ้ามีฟิล์มก็ไม่เป็นไร แต่ของผมไม่มี อืม อ่ะเข้าไป โอเค พอเราใส่เข้าไปแล้วปั๊บ เราก็ต้องเล็งตรงเมื่อกี้ครับ ไอ้ตรงเนี้ยใช้เป็นจุดเล็ง ตรง ที่หนีบมัน อ่า เนี่ย ที่หนีบมันนะ กึ่งกลางที่หนีบเนี่ย เล็งให้อยู่ตรงกลางจอมือถือครับ ตรงนี้เลย ตรงที่ภาพมันแบ่ง พอเราใส่เข้าไปปั๊บ อืม ไอ้พวกนี้ปรับได้นะครับ ปรับให้มันตึงให้มันอะไรได้ ชอบชอบมาก จริงๆตั้งใจจะซื้อมาดูหนังโป๊อะแต่ว่าตัววิดีโอหนังโป๊มันไม่ค่อยมีเลย มีอันนี้ บอมบินี่เว้ย บอมบินี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู มันไม่ใช่หนังโป๊ มันเป็นเซ็กซี่เฉย อ่า การ adjust นะครับผม มีการ adjust ซ้ายขวาเห็นไหม ให้มัน ให้เราปรับยังไงก็ได้ให้มันชัดที่สุดนะ แล้วก็มีระยะเลนเข้าเลนออกนะครับผม เห็นไหม โดยที่ผมปรับดูแล้วอะ เอาเลนออกมาเนี่ยจะชัดสุด แล้วก็ปรับซ้ายปรับขวา ผมเศร้าอย่างหนึ่งตาผมเอียง มันก็เลยดูไม่ค่อย เต็มร้อยเหมือนคนอื่นเขา ทีนี้ อ่า มาดูนี่กัน นี่เป็นไอเทมเด็ด พิมพ์อะไรวะ วี อาร์ Bomb Bini ใช่ป่าวะ นี่ <laughs> เยดโด มือถือที่มีไจโร อย่าพลาดอันนี้นะจ๊ะ เยดโด มันทำมาเพื่อสิ่งนี้นะครับผม อุปกรณ์ชิ้นนี้ และ อ่า อันนี้ผ่านไปขาหื่นเอาไว้ไปดูทีหลัง นี่ แอปนี้ Trinus วี อาร์ มันคือแอปที่ทำให้ภาพในจอคอมพิวเตอร์ของท่านไปอยู่ในกล้องใบนี้นะครับผม แต่อันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยที่ทำ review เอา ไว้
Set mine to default. There's a lot where it doesn't work properly for you.
พอดี เดี๋ยวปิด
Um,
วันปิดยาวใหญ่นี่แหละผมจะไปเอากล้องมา
in most cases, sensitivity and position sensitivity.
ถ้ามันมีกล้องที่ผมถ่ายคลิปก่อนๆเนี้ยพอดีให้น้องยืมไป
You just click on the phone software that
เราก็จะเห็น ภาพด้วยมือถือตัวนี้ด้วยเนาะ
it'll just show you a black screen. This is another obstacle.
แต่ว่ามันข้อเสียของตัวโปรแกรม
There,
นี้คือ
and sync it up with our phone.
ถ้าใช้ Wi-Fi อ่ะการส่ง
You can see that our phone is now showing
สัญญาณภาพมันจะหน่วงๆครับ มันจะไม่เร็ว
the screen
เราต้อง
of the window that's in the window, but it doesn't do the whole desktop.
เป็นเสียบสาย ยู เอสบี ยู เอส บี ก็คือ
It just does whatever application we have currently open.
เราต้องใช้การ tethering ของ มือถือนะ ยู เอส บี tethering ใช่ไหม
Okay, so let's go ahead and go to our game and go into the options.
ในการแชร์
We can discuss a few things that are very important.
การ emulate สัญญาณระหว่างอันเนี้ยกับ คอมให้เป็นแลน
So if we go to our video tab here,
สมมุติแต่ มันจะมีปัญหาคือสมมุติว่า
you want to set the resolution to the highest thing that you think
คอมเราอะ ไปต่อแลนกับอันอื่นอยู่อะ
on your screen comfortably for you.
มันก็เหมือนมารับ ไอ พี จากตัวอื่นใช่ไหม
Um, I've been doing ten twenty-four by seven sixty-eight.
เราก็ต้องมาตั้ง ไอพี
I personally have a uh, sixteen by nine ten eighty p display.
ให้ เป็น อะไร fix อีก มันจะ เรื่องมาก นะครับ
That in mind, think that this To be a thing because
นี่ไง อันนี้เป็นภาพในมือถือที่เขาให้ดู
nine and
อืม
Hello? If there's any problems,
ใช้สายจะเร็วกว่า Wi-Fi นะจำไว้ แล้วก็มันพูดว่าอะไรล่ะ ตามตามอุปกรณ์อะนะ มือถือเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่อ่ะพันสองแปดสิบคูณเจ็ดสองศูนย์ป่ะ มันก็จะถูกจอไม่ถูกแบ่งครึ่งเว้ยไอ้พันสองแปดสิบใช่ไหมถูกแบ่งครึ่งเออความละเอียดมันก็ไม่ค่อยสูงมาก เราก็จะเห็นเป็นเม็ดๆ แต่ว่าถ้าเป็นพวกรุ่นใหม่ๆ รุ่นแบบไฮไฮสูงๆเลยอะที่ ความละเอียดสูงๆเออผมว่ามัน
What is up, everyone?
work นะ
Today I am bringing you a guide on how to use your mobile phone
มันมัน work เลยทีเดียว ก็โอเคครับ
V R twenty twenty.
ขอบคุณ ที่รับชม
Before we move forward, I just want to say thank you to everyone who dropped by for the Fallout four test video.
สวัสดีขอโทษทีไม่ ได้ลองของจริงให้ดู